แต่งเสริมเติมเข้าไปนะครับ ตามที่ใจเราต้องการได้บ้าง เปรียบเทียบรูปทรงนะครับ แสงมาจากด้านซ้ายเงาทอดมาด้านขวา เงามากองกันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มี reflect คล้ายๆกันนะครับ ค่อยวิบนะครับ ตามพื้นที่ที่มันแคบๆดูดีๆนะ ว่าตรงไหนเข้มตรงไหนอ่อนนะครับ ตรงสองจุดนี้ ปล่อยได้แล้วรู้สึกว่า มีเงาเข้มๆอยู่ รู้สึกว่าตรงนี้สว่าง แล้วก็ไล่เงาออกมาด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้เส้น น้ำหนักเข้มอยู่ใช่ไหมฮะ เฟดตัวของน้ำหนักจะเชื่อมกับจุดจุดข้างๆมันดำเข้มปูไปก่อน พอปูทับอันเก่าไปด้วยเลยก็ได้ครับ ตรงนี้มีเส้นเงาเข้มๆอยู่ วิบสารเส้นไปบ้างครับ เว้นได้แล้วผมว่าได้แล้ว เก็บแค่ตรงนี้พอมีน้ำเข็มหน่อยใช้มุมมัน สาม แอล ช่วยเก็บขอบ เป็นเส้นขอบเงานิดนึง วิบวิบสานสานไปบ้างนะครับ ใส่ตรงนี้เข้มแล้วน่าจะดูโค้งมีมวลมีปริมาตรมากขึ้น เดี๋ยวลองดู ผมวิบเป็นเส้นเก็บขอบไป แล้วก็วิบน้ำหนักทับขอบปากตรงนี้เบาๆ แสงเงาของรูปทรงกลวยเลยครับ ตรงนี้เงานิดเดียว ไฮไลท์แสงสว่างที่สุด จะไล่ออกไปเป็นเงา โอเค ประมาณนี้ครับ